สวัสดีครับ วันนี้เรามา เที่ยววัด ภูม่านฟ้านะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ครับอำเภอนางรอง วัดสวยงามสร้างใหม่ครับ สร้างจากปราสาทหินทรายครับ คือวัด ภูม่านฟ้าครับภูม่านฟ้า พระนอนแกะสลัก จากหินครับ นี่จะเป็นส่วนของ อยู่ปราสาทนะครับยอผู้หญิง ทางด้านโน้นนะครับยอผู้หญิง ยอผู้หญิง จุดยอผู้หญิงครับ อันนี้จะเป็นอรหัง อรหังพุทโธครับตรงนี้ อรหังพุทโธครับ จุดอรหังพุทโธ อรหังพุทโธครับตรงนี้ กลุ่มเจดีย์ตรงนี้ครับสวยงามนะครับ อรหังพุทโธครับ ด้านหลังก็จะเป็น พระปรางทั้งห้านะครับ ที่เรียงรายตรงโน้นนะครับ กลุ่มรวมๆจริงๆก็อยู่ประมาณ4-3นะครับ มีพระปรางย่อมุมลงมาอีก2พระปราง ด้านหน้าสุดจะเป็นพระปรางของปราสาทหลวงพ่อภูหินครับภูหิน ที่จะรวมเข้าไปในกลุ่มพระปราง แนวนั้นนะครับแนวนั้นเลย นี่จะส่วนพระอรหังพุทโธครับอรหังพุทโธ พุทธอุทยานเกี่ยวกับ การแกะสลักหินนะครับแกะสลักหินทรายเป็นรูปพุทธรูปต่างๆส่วนตรงนี้นะครับ แกะสลักมา งดงาม ส่วนอรหังพุทโธตรงนี้ รูปแกะสลักหิน ทรายแบบนี้นะครับเป็นพุทธรูปต่างๆ แกะขึ้นมาแบบนี้สวยสดงดงามนะครับ ช่างฝีมือนะครับ แกะสลักจากหินทรายครับ นี่จะเป็นพระแม่กวนอิมครับ พระโพธิสัตว์ อีกองค์หนึ่งนะครับ ในพุทธศาสนาเรา แกะสลักขึ้นมาจากหินทรายนะนี่นะครับ พระแม่กวนอิมครับ แกะสลักจากหินทรายนะครับ นี่ ตั้งอยู่ตรงอรหังพุทโธ ในกลุ่มของยอผู้หญิงตรงนี้ครับ ดูกันต่อครับ อันนี้ก็รูปแกะสลักของพระปางกุมารน้อยครับ กุมารน้อยพระพุทธเจ้าตอนประสูติใหม่ครับ ก้าวออกมาจากดอกบัว แบบนี้นะครับ ตรงนี้ ในส่วนของยอหญิงครับ ยอหญิง ก้าวออกมาก็จะตรัสรู้เลยครับ พระพุทธเจ้า ครับ ชี้นิ้วนะครับ ชี้นิ้วเลยครับ พระเจ้าเราในสุดยอดครับ สร้างมา นี่คือส่วนยอหญิงครับ ยอหญิง ยอหญิงนั่นความหมายยังไง เดี๋ยวไปค้นกันดูนะครับ ยอหญิงครับ ยอหญิง ยวส ครับ ยวส เดี๋ยวเราไปหา ยอดครับ ยวส ยอผู้หญิงนะครับ อันนี้ก็เป็นพระอุปคุตนะครับ พระอุปคุตนะครับ พระอุปคุตตรงนี้ แกะสลัก พระอุปคุตแกะสลักนะครับ พระอุปคุตครับ แกะสลักนี่ นี่รูปพระพุทธรูปแกะสลัก ที่อรหังพุทโธ แล้วก็ ยวส ตรงนี้นะครับ จุดนี้เป็นจุด ยวส ครับ ยวส เดี๋ยวไปค้นหาดูนะครับ ย่อมาจากอะไรครับ ยวส นี่ครับ พุทธอุทยานนะครับ ยวส ยผู้หญิงนะครับ ยผู้หญิง ยวส นะครับ จุด ยวส ครับ พุทธอุทยานตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นกลุ่มของการแกะสลักหินทรายครับ แกะสลักหินทรายออกมาเป็นรูปครับ พุทธประวัติต่างๆ นะครับเนาะ ออกมาสวยสดงดงามมากครับ ตรงจุดหินทรายที่แกะสลักออกมาแบบนี้นะครับ นี่น่าจะเป็นการแกะสลักเริ่มต้นการสร้างวัดแรกๆ ครับเนาะ ดูการแกะสลักก็ค่อนข้างจะมีอายุพอจะ ครับ อันนี้พระพักตร์ของพระพุทธรูปครับผม แกะจากหินทรายขาวครับ หินทรายแดงครับ ทรายแดง แบบนี้นะครับ พักตร์ครับ ตรงพุทธศิลป์ตรงนี้นะครับ